ผมนะฮะ
เป็นคนขี้เล่น
อ่า ครับผมครับขี้เล่นแต่ไม่เล่นขี้ครับถ้าเล่นขี้มันเหม็นครับ
อ๋อ
เคยลองเล่นแล้วฮะมันไม่หอมฮะผมก็เลยต้องมาเป็นคนขี้เล่นแทนนะฮะ สวัสดีคุณใบตองด้วยนะจ๊ะ
อืม
คุณใบตองทักทายกันได้นะฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะคุณใบตองสุดสวยครับผมนะฮะ
อืม
แค่เห็นรูปโปรไฟล์นี่ก็แบบว่าออร่าพุ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีคนเข้ามาใหม่
แข่งกับลูกตาน้องหมาเลยนะจ๊ะ
มาร่วมพูดคุยกันได้นะสวัสดีค่ะหนุ่มรอเอาไปละ
แล้วสวัสดีค่ะ คุณ ลูไซ
หนุ่มหล่อเข้ามาไปเลย
ลูลูอะไรนะ ลัส ลู ช่วงนี้อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเลยเป็นไรมัน
เหมือนกันตั้งแต่ช่วงปิดบาร์ก็เหมือนกัน
ลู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 สลา
อ่านภาษาอังกฤษไม่ไปเลย
ลูแซนนะ คุณใบตองไม่คุยกับผมเลยเหรอฮะเขาชื่อใบตองหรือใบเตยนะน่าน่าจะใบตองนะฮะ อ่าเป็นใบตองแก่หรือใบตองอ่อนจ้า เดี๋ยวถ้าช่วงประเพณีวันเพ็ญเดือนสิบสองผมขอ ผมขอตัดอวัยวะคุณไปลอยกระทงได้ไหมครับ หมายถึงไอ้ก้านกล้วยอ่ะ
สวัสดีค่ะหนุ่มรออ่าไปอีกแล้ว
สวัสดียูเพร์
อืม
ชื่อแต่ละคนนะฮะ
อืม
เราอย่าไปว่าเขาเลยของเราก็ยังตั้งภาษาอังกฤษเลย
ใช่